สวัสดีค่ะทุกๆคน หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ ส่วนซันก็สบายดีจ้า อ่า มื้อนี้แหละจะ มา อัปเดตลูกปัดที่แหลซื้อเนาะจ้ะเนาะ เป็นลูกปัดที่ใส่ห้อยพระจ้ะนี่จ้ะ และซื้อและสั่งออนไลน์เนาะจ้ะเนาะค่ะบ่แพงดอกค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาท่าโดนแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะและออเดอร์มาก็ประมาณร้อยกว่าเม็ดค่ะร้อยกว่าเม็ดก็ร้อยบาทเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลยลองเบิ่งค่ะ ที่นี่แหละก็เลยมาทำการอ่า ของใส่แบบนี้ค่ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ ของใส่จั่งซี้แล้วแหละก็จะถักตรงนี้ค่ะและลองเฮ็ดละจ้ะและลองเฮ็ดละจ้ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ค่ะ ค่ะมื้อนี้แหละก็เลยจะมาทำการ คล้องใส่สายแบบนี้อีกเฮ็ดเพิ่มอีกเนาะจ้ะเนาะ ที่นี่แหละจะลองเฮ็ดแบบสามห่วงเบิ่งเนาะค่ะว่ามันจะเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งเลยเนาะจ้ะว่าแหละเฮ็ดจะเป็นจั่งใดแหน่ไปเบิ่งค่ะ ค่ะ นี่ก็คือที่แหลคล้องไว้ทั้งเบิดเนาะจ้ะเนาะจะมีทั้งแบบเป็นสามห่วง แล้วก็ห่วงเดียวก็มีจ้ะ คือกองนี้ก็ กลุ่มนี้ก็จะเป็นอ่าประเภทอ่าปรับสายได้เนาะจ้ะเนาะแล้วจะเฮ็ดเป็นแบบปรับสายได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะจ้ะ ส่วนส่วนตัวนี้ค่ะแหละจะเฮ็ดเป็นแบบสวมหัวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็แม่นค่ะ อันนี้เป็นแบบห่วงเดียว อันนี้เป็นแบบสามห่วงเนาะจ้ะ นี่แหละก็จะเฮ็ดเป็นแบบสวมหัวจ้ะ แล้วก็จะชนด้ายตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ แบบสวมหัวได้ค่ะ แล้วก็จะปรับระดับประมาณตรงนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแหละจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ประมาณอย่างนี้นะคะ นี่เราก็จะปรับระดับมา ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เนี่ยจ้ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้เราจะการทำการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อเสร็จเราก็จะเลื่อนห่วงมานะคะ เลื่อนห่วงมาค่ะ เลื่อนห่วงมาแล้วก็เราจะถักปิดตรงนี้นะคะ จ้ะ วันนี้จะทำให้เพื่อนๆดู แบบสามห่วงแบบสวมหัวเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เชือกเส้นนี้จะเป็นเชือกร่มนะคะ เชือกร่มประมาณสามหรือสี่มิลค่ะ ประมาณสามมิลนะคะ อ่า จะใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้านิ้วค่ะ ยี่สิบห้านิ้วนะคะ ตัดเสร็จยี่สิบห้านิ้ว ก็จะมาทำการอ่า คล้อง ห่วงใส่เข้าไปสามอันนะคะ คล้องห่วงใส่เข้าไปสามอัน จากนั้นเราจะมาทำการเชื่อมตรงนี้นะจ๊ะ ค่ะ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้ว แล้วก็จะพักให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ระหว่างที่รอให้เชือกเย็นนะจ๊ะ เราก็จะมาดูอุปกรณ์เสริมกันเลยนะจ๊ะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเชือกเทียนค่ะ อันนี้เราจะใช้เชือกเทียนเบอร์สองนะคะ วันนี้จะใช้สีเหลืองกับสีแดงจ้ะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีอื่นก็ใช้สีอื่นได้ตามสบายนะคะ เราจะตัดเชือกเทียนอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ สิบสอง นิ้วสีละหกเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หกเส้นค่ะ สีเหลืองเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เส้นนะคะ หก เส้นค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อยนะคะ คืออยากจะมีตะขอค่ะ ตะขอไว้เกี่ยวไว้ยึดเชือกฝั่งนี้ แล้วก็อีกอันนึงแหละก็จะยึดติดกับเอวไว้นะคะ ติดกับเอวไว้ เราจะมีเข็มขัดคาดเอวค่ะ ค่ะ เมื่ออุปกรณ์เสริมมาแล้วก็ลงมือทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงอันที่ตรงเป็น เป็น เป็นข้อต่อตรงนี้นะคะ เป็นข้อต่อตรงนี้ค่ะ เราก็จะเลื่อนห่วงมาให้ติดกับข้อต่อนะคะ ให้ใกล้ข้อต่อมากที่สุดนะคะ แต่เราจะเลื่อน เราจะถักตรงข้อต่อนี้ทับไว้เลยนะคะ คือเลื่อนมาใกล้ค่ะ เริ่มจากถักตรงข้อต่อก่อนค่ะ ขอตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็จะทำการอีกฝั่งหนึ่งคล้องไปกับอันนี้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวไว้ที่เอวนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะทำการถักค่ะ โดยใช้เชือกสีละหนึ่งเส้นก่อนนะคะ โดยเพื่อนๆจะเอาเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะใช้สีแดงก่อนนะคะ มัดเลยค่ะ นี่จ้ะ ถักใกล้ๆข้อต่อไปเลยนะคะ ก็จะทำการช่วยให้ตรงข้อต่อตรงนี้แข็งแรงขึ้นนะคะ ถักทับไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดไหมเนาะ เริ่มเลยจ้า นี่นะคะ เป็นการถักลายเกลียวนะคะ เกลียวสองเส้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเอานี่วาง ลงไป นี่นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเก็บปลายด้ายตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ ทำการ กลับด้านนะคะ นี่ค่ะ ให้ให้ที่ถักแล้วมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็จะใส่อีกอันนึงเข้าไป เหมือนเดิมค่ะ ดึงชิดเข้าไปชิดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดึงเข้าไปให้ชิดชิดชิดเลยค่ะ ถักเลยจ้า เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องฝืนนะคะ เชือกบิดไปทางไหนก็บิดตามเลยค่ะ เราก็จะมาวัดความยาวสองข้างนี้ให้เท่ากันนะคะ แปด พอดีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้ความยาวเท่ากันแล้วเราก็จะเก็บไปได้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถักเส้นที่สองนะคะ ถักตรงห่วงที่สองค่ะ ค่ะ ความยาวตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอาตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ว่าจะได้ประมาณกี่นิ้วห่างกันประมาณกี่นิ้วนะคะ ส่วนของรายละจะเอาอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะถักตรงนี้มากับตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็มาดูกันเลยค่ะ แล้วก็ถักเหมือนข้างแรกค่ะ สาเหตุที่ เราถักทีละข้างแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่า ห่วงที่เราใช้มันเล็กค่ะ ห่วงที่เราใช้มันค่อนข้างจะเล็กมันสอดปลายได้เข้าปลายได้เช่นนี้มันสอดเข้าไม่ได้นะคะ เราเลยจำเป็นต้อง ทำทีละข้างแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการถักกันเลยนะคะ ถักเหมือนเหมือนฝั่งนี้เลยค่ะ ถักเหมือนอันนี้นะคะ ได้เลยจ้ะ ค่ะ เมื่อได้ความยาวตามต้องการแล้วเราก็เก็บปลายได้เหมือนเดิม จากนั้นเราก็มาถักฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ก็แต่ก็จะขออนุญาตถักต่อให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันค่ะว่าตอนเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สร้อยคอ สร้อยห้อยพระนะจ๊ะ ขนาดสามห่วง ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ มือใหม่หัดถักค่ะ <laughs> อยากจะสวมหัวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สำหรับผู้ชายคนไหนที่ชอบแบบเป็นสามห่วงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ความรู้จากการฝึกถักสร้อยห้อยพระไปพร้อมกันเนาะจ้ะเนาะ เรามาฝึกไปพร้อมกันเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแหลกก็เพิ่งฝึกใหม่เกี่ยวกับสร้อยห้อยพระเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ทันได้เก่งปานใดค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมจนจบ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ